อ่ะขอถามถึงเรื่องราวดีๆบ้างค่ะที่อ่าไป
เพิ่งไปทำบุญมอบ
บริจาคเงิน
ครับผม
จากงานคุณแม่มาล้านสอง
รอฟังตัวเลขอยู่ ใกล้ละใกล้นะพรุ่งนี้เลยวันนี้วันที่อะไหรครับเนี่ย
สามสิบ
สามสิบ
เอ้ยสามสิบ
ครับเอ็ด
สามสิบเอ็ดแล้วครับพรุ่งนี้วันที่
หนึ่งอ๋อ
เฮ้ย เจ็บมาหลายงวดแล้วนะคุณแม่
เอาคืนบ้านจ้ะ
เจ็บมาหลายงวดแล้วคิดว่าเอ๊ะจะพอดีหรือไม่ ว่าไปทำบุญมาครับก็เอาเงินที่ <coughs> ทุกๆคนครับที่มาร่วมงานตอนงานคุณแม่ใส่ซองรวมถึงสแกนหน้างานนะครับผมก็เราก็อย่างที่ประกาศไว้ในงานก็คือจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่คุณแม่รักษาตัวอยู่นะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็ทำบุญกับที่มูลนิธินี้มาตลอด ก็ยอดหนึ่งล้านสองแสน สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับแล้วก็มีการนี้ก็มอบให้กับมูลนิธิไปครับก็เอาไปช่วยให้กับผู้ป่วย ที่เขายังขาดโอกาสนะครับแต่เขาแบบยังขาดเรื่องกำลังทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวให้มูลนิธิเขาเป็นคนจัดการอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุนะครับผม
อ่ะแล้วก็มียาอุปกรณ์ด้วย
ตอนตอนที่มอบได้มีการเออมอบอะไรอ่า
อ่ะมียาก็คือจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆของคุณแม่อุปกรณ์การแพทย์เช่นไม้พยุงใช่ไหมฮะมีเครื่องช่วยหายใจ
ยาคุณแม่
แล้วก็มีพวกยาต่างๆเพราะว่าคุณแม่เอาจริงๆกินยาเยอะมากเป็นตะกร้าเลยครับยาแม่เป็นตะกร้าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่ค่อนข้างแบบ มีราคานะครับที่เราก็พอมัน ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรก็เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเผื่อเขาเอาไปบริจาคต่อ สำหรับคนที่ต้องการใช้ยาครับก็เยอะเยอะมากเลย
ตอนที่ ตอนที่มอบได้มีแบบ พูดในใจอะไรบอกแม่บ้างไหม
อ๋อความจริงก็ บอกแม่ตั้งแต่แบบจากที่บ้านแล้ว ความจริงวันนั้นทำหลายอย่างก็คือตอนเช้าไปรับอัฐิป๊าป๊าก่อนที่ที่วัด นะครับ คืออัฐิป๊าป๊าเก็บไว้ที่วัดตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว เอ่อทีนี้แต่ว่าตอนคุณแม่คุณแม่เขามีบอกไว้ว่า ของแม่ให้เก็บไว้ที่บ้านอัฐิแม่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็ไป พาป๊าป๊ากลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็ ก็บอกแม่แต่เช้าแล้วว่าเดี๋ยวนี้จะพาป๊าอัฐิป๊ากลับบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินไปบริจาคก็แม่ก็ทุกคนมาทำบุญร่วมกับแม่เลยก็แม่ก็มารับบุญไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปบริจาคเงินบริจาคการแพทย์แล้วก็ ก็ก็ไปตามแผนกต่างๆที่คุณแม่เคย
รักษา
รักษาก็เอากระเช้าไปขอบคุณคุณหมอ พยาบาลที่ดูแลครับเพราะว่าเอาจริงๆก็ อยู่กับตรงนั้นนานหลายปีครับ
เอาเรื่องทำบุญก่อนรู้สึกไงบ้างที่แบบว่ามันแบบได้กลับไปสถานที่ ที่แรก
ที่เคยดูแลแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
ก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าแบบ จะพูดอะไรเพราะว่า คนเราอ่ะผมว่าทุกคนแหละ เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่ยังไม่เจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องดูแลร่างกายแล้วว่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัว จะไม่มีทางที่จะรู้สึกระวังหรือว่ากลัวหรอกแต่ว่าจนวันหนึ่งอ่ะที่มีคนใกล้ตัวหรือว่าตัวเองประสบกับเหตุนั้นจริงๆอ่ะจะค่อยมารู้สึกว่ารักตัวเองแล้วก็ต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้เห็นความสำคัญของตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมก็ขอบคุณทางครอบครัวผมมาขอบคุณทางโรงพยาบาลรามาธิบดีมากๆที่ที่ดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอดไม่ว่า เวลาคุณแม่แบบมีเหตุอะไรก็แบบคือเราก็ประสาน ไปทางทางโรงพยาบาลก็ก็ก็คือดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอด หกเจ็ด ปีนี้เลย
แสดงว่าเราเราเรียนรู้เออเราเรียนรู้กับเรื่องนี้ได้เยอะเลยได้หลายๆเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับก็รู้สึกขอบคุณ ก็ด้วยใช่คือ จาก อาจจะเป็นเพราะว่าตอนป๊าป๊าเรายังไม่ได้โตมากแต่ว่าพอมาตอนแม่แล้วอ่ะเราอายุเริ่มเยอะแล้วอ่ะ เรามันเลยทำให้แบบมันก็ย้อนกลับมาที่มองย้อนกลับมาที่ตัวเองด้วยว่า เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะแบบหมายถึงว่า ถ้าเพราะณวันนี้ตัวเราเองก็เป็นเหมือน เสมือนหัวหน้าครอบครัวแทนแม่ไปแล้วอะไรเราก็เหมือนเป็น อีกหนึ่งที่พึ่งของคนในครอบครัว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่แบบพี่บอยเอาไปบริจาค
เฮ้ยกงยู
โอ้โหก็เป็นเป็นเป็นความตั้งใจของลูกๆคนเลยใช่ไหม
โอ้ย
ใช่แล้วอันนี้คือคุยกันแต่แรกเลยว่า เงินทำบุญที่ทุกคนนำมาทำบุญให้ตอนงานคุณแม่เราจะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่า หนึ่งคือเอาบุญให้แม่ด้วยแล้วก็สองคือให้ทุกคนที่รักคุณแม่แล้วก็มาร่วมงานคุณแม่เหมือนได้ทำบุญไปกับแม่แล้วก็ พบหน้าพบต่อต่อไปจะได้กลับมาใช้บุญร่วมกันใหม่
เออเอาจริงรู้สึกไงที่แบบว่าเราทำแบบเรื่องดีๆตรงนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้ทำตรงนี้ออกมา
ก็ก็อย่างแรกก็ทำให้แม่ใช่ไหมฮะก็ก็ดีด้วยแล้วก็ก็รู้สึกดีด้วยแล้วก็ หวังว่า หวังว่าคนที่หวังว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่คนเห็นแล้วก็ ทำให้ทุกคนแบบว่า เออก็ดีเหมือนกันนะเอาเงินไปทำบุญตรงนี้ช่วยคนแบบอย่างน้อยถ้าถ้าเราได้เป็นตัวอย่างที่ดีๆสักเล็กน้อยก็ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับเราครับ
มันปลื้มมาได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าส่งต่อให้กับคนอื่นต่อไป
ใช่ดีมากไอ้ไอ้ที่ว่าการที่ได้ส่งต่อให้แหละเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆเลยเพราะว่า ความจริงก็ไม่ได้อยากจะมาพูดถึงเรื่องแบบ ตัวงงตัวเงินอะไรมากมายแต่ว่าเวลาคนเราแบบป่วยหรือว่าล้มทีนึงอ่ะใช้เงินเยอะจริงๆอืม แล้ว ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทุกคนอ่ะที่เขามี
อ๋อ
นะครับ
โอกาสหรือว่าแบบพร้อมทุกๆคนน่ะ เนาะเพราะนั้นแบบมันก็มีคนที่ไม่พร้อมแล้วก็เผชิญกับความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้ว
อะไรที่ช่วยได้
สิ่งที่ใช่อะไรช่วยได้เราก็ช่วยได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอันเนี้ยดีที่สุดเลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ยังทำตลอดเลยคือการยังใส่บาตรให้คุณแม่ทุกวัน
ใช่ ก็ยังมีทุกเช้าความจริงแล้วมันเป็นเรียกว่าอะไรครับเอ่อธรรมเนียมปฏิบัติหรอหรืออะไรไม่รู้คือ ของที่บ้านเนี่ยเขาจะบอกว่าจะให้ใส่ให้ครบสี่สิบเก้าวัน ครบสี่สิบเก้าวันช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนใส่แล้วก็ เป็นเสบียงที่ตุนเอาไว้ให้แม่ บรรทุกไป ในใช้ในในในภพภูมิของคุณแม่อะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็เลยคุยกันที่บ้านว่าเออเพิ่งสี่สิบเก้าวันแล้วเพิ่งเพิ่งเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยทำต่อแล้วกัน ทำไปให้ครบเก้าสิบเก้าวันไปเลย ก็ก็เลยคุยกันว่า ตักบาตรทุกวันให้ครบเก้าสิบเก้าวันคือ ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ทุกวันเลยก็คือตักบาตรทุกวันตอนเช้าใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำอาหาร ให้แม่หนึ่งชุดให้ป๊าป๊าหนึ่งชุด
ค่ะ
เนี่ย เสิร์ฟคุณแม่ป๊าป๊าทุกวัน
เออ
วันละหนึ่งชุด ก็ทำอย่างเงี้ยทุกๆวันก็กะว่าจะทำให้ครบเก้าสิบเก้าวัน
เราทำเองเลยไหมอาหาร
อ๋อไม่ได้ทำเองก็มีคุณแม่บ้านทำให้
เออ
ก็ครบเก้าสิบเก้าวัน พอครบปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าหลังจากนั้นเราจะโอเคหนึ่งอาทิตย์ทีนึงหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ทำทุกวันก่อน
อัน
ตักบาตรทุกวัน
อันจริง ผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วมีแบบฝันถึงเลยอะไรอย่างงี้ไหม
เออมีฝันถึงหรือมีรับรู้รู้สึกไหมว่าคุณแม่มาหาอะไรแบบเนี้ยค่ะบอย
คือผมอะไม่ได้ฝันแบบเป็นกิจจลักษณะ ขนาดนั้นแต่ว่ามีแบบฝันแวบๆเช่นโอ๊ยพูดเดี๋ยวจะร้องเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าช่วงเนี้ยแบบ ก็ไม่รู้ทำไมแบบว่านึกถึงแม่ไม่ค่อยได้อะไรแบบนึกแล้วก็จะแบบ
อืม
เนี่ย ร้องไห้ ก็มีมีฝันครับมีฝันครับเขาก็ อย่างล่าสุดก็ฝันว่าแบบ เขามาอยู่ตรงนี้แล้วก็หอมหัวเขาอะไรเงี้ยแบบแวบ ฝันแวบแวบเลยอย่างเงี้ยอืม ขอโทษครับขอโทษครับ
ได้
อ่าปิดเรื่องปิดเรื่องปิดเรื่อง
ไม่คือคืออย่างนี้คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าเออไม่ ไม่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบว่าเราก็เราก็คิดว่าเราก็ ค่อยๆ ดีขึ้นค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าแบบ สักช่วงก่อนครบ สี่สิบเก้าวันอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่แบบ ก็เหมือนกลับมาดิ่งๆใหม่ว่าแบบ แต่หมายถึงว่าพอออกนอกบ้านไปทำงานไปทำธุรกิจไปอะไรก็ก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมเนาะเราก็ยังแบบ เฮฮาอะไรเหมือนเดิมแต่ว่า
กลับบ้าน
เออกลับบ้านอย่างเงี้ย เปิดคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยดูนานๆไม่ค่อยได้เลยอะแบบว่าเอาจริงๆแบบพูดแบบไม่อายเมื่อคืนเนี่ยยังดูรูปแม่แล้วก็น้ำตาไหลอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยทำไมคือ
ไม่ได้เกี่ยวกับเพราะว่าเรามีช่วงตอนนี้เราเหนื่อยหรือเรามีเรื่องต้องคิดกังวลอะไรใช่ไหมบอย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแค่ว่าแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนกันทุกคนหมายถึงว่าทั้งผมทั้งน้องทั้งพัดอะ
อาจจะคิดถึง
พอเป็นอะเราก็จะระบายลงไปในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออเป็นเหมือนกันเลย เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ว่า พอพ้นช่วงงานคุณแม่ไปเราก็ เราก็เหมือนกับพยายามฮีลใจตัวเองด้วยแล้วก็กลับมาทำงานตัวเองที่แบบ ค้างค้างกันแบบนู่นนี่นู่นนี่พอมา ช่วงนี้มันก็เหมือนกับเป็นจังหวะให้เราแบบอยู่ดีๆมันก็กลับมาคิดถึงแม่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยเออเป็นช่วงที่แบบเปิดดูคลิปแต่ก่อนน่ะก่อนหน้านี้ดูคลิปแม่นานๆได้แต่ช่วงเนี้ยดูคลิปได้แป๊บเดียวต้องรีบต้องรีบปิดเลยเพราะว่าดูแล้วก็แบบ
ไม่ไหว
ไม่ไหวน้ำแบบ รู้ตัวอีกทีก็น้ำตามาอยู่ตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
เวลาดิ่งบอยทำยังไงดูแล จิตใจตัวเองยังไง
ไม่ทำไงก็ บางครั้งก็ปล่อยเลยปล่อยให้โฮไปเลย
อ๋อ
แบบ เอาออกมาให้หมดอะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็รีบปิดเพราะว่า เออรีบปิดแล้วก็ ก็ไม่ทำไมอ่ะก็ได้ก็ก็แบบรีบปิดแล้วก็ก็นอนนอนคิดถึงแม่ไปแต่ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรต่อ
อืม
ใช่ใช่ใช่ ยังยังยังเมื่อวานเหมือนกันเมื่อวานก็ไปแบบ เมื่อวานไป ที่ไปโรงพยาบาลน่ะ
อ่า
ก็แบบไปผมไปขอบคุณที่แผนกห้อง ไอ ซี ยู อย่างเงี้ยก็มองไปที่มองไปที่ห้องห้องที่แม่เคยนอนอย่างเงี้ยเออเราก็ยังรู้สึกว่า เออ จริง เป็นเรื่องจริงหรออะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่ายังอยากเดินเข้าไปเยี่ยมแม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอะไรทำนองเนี้ย
บอยบอยครับผมก็แบบว่าเหมือนเราทำใจไม่ได้เนี่ยถ้าถ้าจะพูดถึงแบบ
มัน สรุปแล้วมันมันคือไม่ใช่ทำใจไม่ได้แต่ว่า มันน่าจะเป็นกันทุกคนหมายถึงว่าเพราะว่ามันมันมีหลายคอมเมนต์เลยครับ ที่มาพิมพ์บอกอ่ะก็แบบ เออ มันจะเป็นอย่างนี้แหละต่อไปอีกสองปีสามปีห้าปีอะไรอย่างเงี้ยคือคิดถึงอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะผูกพันมากๆผูกพันกับแม่มากๆเออก็ ไม่เป็นไรคือมันก็เป็นเรียกว่าอะไรครับ เวลา คิดถึงมันก็ทรมานแหละแต่ว่ามันก็เป็น ความคิดถึงความทรงจำดีๆอืมไม่ได้ไม่ได้ว่าไปทำให้เราถึงขั้นแบบ ดิ่งหรืออะไร
คิดถึงแล้วทำให้เรามีความสุข
เออคิดถึงแล้วก็โอเคน้ำตาไหลเสียใจคิดถึงอยากเจอแต่ว่าเราก็คิดถึงความทรงจำดีๆ
อืมอ่ะทำเรื่องนี้ก่อนเรื่องที่แบบว่าเอาไปรับพามาอยู่กับแม่
อืม อ่า
อ่ะ
<coughs> ขอโทษที่ร้องไห้ขอโทษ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 
เป็นไร
ครับ
เป็นไงความรู้สึกที่แบบว่าเออได้พาไม่พาป้ามาอยู่กับแม่ความรู้สึก
ได้ได้โอเคละ ก็ดีความจริงแล้วอ่ะผมอ่ะก็สนิทกับป๊ามากเลยแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเราก็แค่ว่าเอออยากให้อัฐิป๊าป๊าอยู่ที่วัด คือช่องที่ฝังอัฐิป๊าป๊าเข้ากำแพงอ่ะอยู่ตรงข้ามพระเลย ก็เลยคุยกันว่าเออดีเหมือนกันเนาะให้ป๊าป๊าได้ไหว้พระทุกวัน แล้วเราเอากระถางธูปกับรูปป๊าป๊ามาอยู่ที่บ้านอะไร พอครบรอบแล้วก็ไปที่วัด ไปทำบุญไปไหว้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่ะก็แต่ว่าแม่ <coughs> เขาพูดกับผม ไว้ตั้งแต่ช่วงที่ไม่สบายแล้วแหละ
อืม
เอาจริงๆแม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสจะใช้คำว่า สั่งเสีย
อืม
ไม่ค่อยมีน้อยเพราะว่าที่บ้านจะเป็นอย่างนี้เหมือนกับว่า ไม่ค่อยพูดสั่ง การพูดสั่งเสียหรือแม้แต่การไปถามว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบกลัวเป็นลางไม่ดีก็เลยไม่ค่อยกล้าคุยแต่ว่า เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่แม่พูดทิ้งไว้ก็คือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พาแม่กลับบ้านหมายถึงว่าอัฐิแม่ มาไว้ที่บ้าน
อืม
อืมเราก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่ออัฐิแม่อยู่ที่บ้านงั้นเราไปพาอัฐิป๊าป๊ากลับไปอยู่กับแม่ด้วยละกันแค่นั้นเลยก็จะได้อยู่คู่กัน
อืมเป็นไงบ้างที่แบบว่าเห็นเขาอ่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วนะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
คู่กัน
ดี คือมัน คือทุกวันนี้เวลาเราทำบุญเวลาตักบาตรเงี้ย คนอื่นไม่รู้แต่ตัวผมเองเงี้ยเวลาตักบาตรเรากรวดน้ำแล้วก็เรียกชื่อแม่เรียกชื่อป๊าผมก็มักจะจินตนาการว่าแม่กับป๊ายืนอยู่ข้างๆด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็ รับบุญไป ก็ก็ ก็ดีครับเหมือนกับทำให้ครอบครัวของเราก็กลับไปอยู่ด้วยกัน หกคน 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 ป๊าป๊าแม่ผมหน่องพัดวันใหม่ก็หกคนนี้คบกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อีกเรื่องถามเรื่องคอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์พี่บอย
จัดการ
<laughs>
เออจัดการแบบ
ไปยังไง เออ
เปลี่ยนหมด
เอา
เอา
เปลี่ยนหมด
ให้ฟังหน่อย
มา
คือ call center ทุกคนโดนหมดแหละโดน
ค่ะ
อ่า
บ่อยด้วยผมผมก็โดนบ่อยแต่ว่า รอบนั้นบังเอิญว่ามันมีโทรศัพท์ไอ้เครื่องรับงานอ่ะอยู่ข้างๆตัวพอดี ก็เลย ถ่ายซะหน่อยแบบอยากคุยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากอยากคุยเล่นด้วยอยากปั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาโทรมาเราก็รู้เลยแต่คือจะบอกว่าที่ที่ลงอ่ะ ที่ลงอ่ะ ไม่ใช่แค่ว่าเอาฮานะ อันนี้ความตั้งใจจริงอ่ะที่ลงอ่ะคืออยากลงเพื่อให้คนที่เขายังไม่รู้เพราะว่าหลายๆคนที่ดูตอนนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยใครๆก็รู้ใครๆก็รู้แต่เชื่อไหมมันมีคนไม่รู้อีกเยอะเลยจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้ คนรอบตัวผมอ่ะยังโดนอยู่เลย คนรอบตัวผมที่เป็นทั้งแฟนคลับญาติ ที่แบบ โดนแล้วอ่ะเรายังพูดอยู่เลยว่า ไม่รู้ได้ยังไงวะอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอ้าวก็แกก็เป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่า อันนี้มันใช่นะทำไมแกถึงไม่เชื่อได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าณจังหวะนั้นน่ะเขาก็มีจิตวิทยาในการพูดให้เรากลัวจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะเลยที่ได้ยินอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากลงเพื่อให้ทุกคนเตือนภัยอ่ะให้ทุกคนรู้ว่าไอ้แบบเนี้ยของปลอมนะอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันจะพูดอะไรเป็นหลักเป็นการมาเพราะว่ามันน่ากลัวจริงอย่างเช่นไอ้ที่มันพูดกับผมอ่ะในในคลิปอ่ะ ถึงผู้ต้องหา มันก็เป็นผู้ต้องหาจริงที่โดนคดีนั้นจริงๆ ก็ไป search search Google ก็มีมันก็ search Google มานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วก็เตือนภัยด้วยครับ แล้วก็แต่ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบเนี้ย ความจริงมีคนเตือนผมว่าอย่าไปคุยเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดเสียงเราไปใช้
อ่า
แต่ของผมอะดูดเสียงไปใช้ก็เอาดูดเสียงตอนนี้ไปใช้ก็ได้ผมก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พี่นึกออกไหมเสียงผมมันออกสื่ออยู่แล้วไง
อ่า
ผมเลยรู้สึกว่าช่างแม่งเว้ยเอาเล่นเล่นกับมันซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเห็นมันหงุดหงิดด้วยแล้วยิ่งสนุก
อันที่มีโอกาสคุยเล่นบ่อยไหมครับ
คุยเล่นบ่อย
อ่า
ผมคุยเล่นบ่อยมาก เออแบบบางทีก็
แสดงว่าเป็นขวัญใจมิจฉาชีพเหรอ
ใช่บางทีมันก็โทรมาแบบดึกๆบอกว่าเนี่ยโทรมาจาก TikTok Thailand อะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
อ่า
ผมก็บอกเฮ้ยแต่ผมเป็นผู้บริหาร TikTok เลยนะแล้วคุณชื่ออะไรเงี้ยผมก็ชอบแบบไปเรื่อยอ่ะคุยคุยไปเรื่อย
เออ
ยกแล้วเป็นเป็นเพื่อนแก้เหงา
เออแล้วสนุกสนุกปั่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็หาจังหวะด่ามันทีนึง เดี๋ยวมันก็ด่ากลับเรามั่งเราก็บางทีมันก็ด่ากลับแล้วมันก็วางไปเลยเราก็ไม่ทันมันมั่งก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
เรียกว่าชิงด่าก่อนเลย
สนุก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 
เราโดนเราโดนบ่อยไหมบอย
โดนบ่อย โดนบ่อยครับอืมก็โทรมาโทรมาเรื่อยๆครับแต่แล้วเราก็ไม่รู้อ่ะทำไงอ่ะก็ก็ก็รับไป ก็แต่ความจริงก็แนะนำใครที่รู้ว่าใช่แล้วก็รีบด่ารีบวางไปเลย
อ่า
ครับดีกว่าดีกว่าอย่าคุยนาน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ